ถ้าวันนี้คุณอยากให้คนคนหนึ่งที่ทิ้งครอบครัวไป กลับมาหาคุณเหมือนเดิมหนึ่งครับ คุณต้องใช้เทคนิคจากคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า ในการดึงเขากลับมาไอการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมันเลิกคุณไปเนี่ยเพราะมันดูถูกครับ มันมองว่าคุณเนี่ยไม่มีทางไปแล้วก็ไม่มีใครเอานะครับ บางทีมันก็ทักมาพอคุณตอบไปมันก็ดองแชทคุณนะครับบางบางวันก็ทักมาบางวันก็หายไปโผล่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 เพราะอะไรครับ จริง ๆ บางครั้งที่คนเขาทักมาเนี่ย มันแค่ทักมาลองเชิงว่าคุณยังเป็นของตายอยู่หรือเปล่า มันไม่ได้จะกลับมาครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องทำให้เขาเนี่ยดูผิดครับ เขาทักกลับมาเปิดอ่านแต่ห้ามตอบสองครับ เขาคิดว่าเขาหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีกครับ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ดีสุดครับ เขาต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณครับ คนบางคนเนี่ยอยากให้แฟนเก่ากลับมาโพสต์เศร้า หวังว่าไอ้ความน่าสมเพชของเราจะทำให้คนกลับมารักมากขึ้น คุณฝันไปเถอะครับสี่ครับ คนจะกลับมาด้วยความหวังแบบใหม่ๆครับ ไม่ใช่อะไรแบบเดิมๆเท่านี้ลุคของคุณสไตล์การแต่งตัวของคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิมคำพูดคำจาก็ยังคุยถึงอดีตเหมือนเดิม พ่อของคุณสบายดีไหมแม่ของคุณสบายดีไหมญาติของคุณสบายดีไหมนี่คืออะไรครับ คุณกำลังพูดถึงเรื่องเดิมๆคนอยากกลับมาเพราะเห็นว่าชีวิตของคุณมีอะไรแบบใหม่ๆ ไม่ใช่อะไรแบบเดิมๆ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ